ฮะ จะไปไหนลูก โอ้ยเดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านสบายใจ ยังไงเหรอ เดินมาทำไม นั่นน่ะมีแวะ แวะ ไปเร็วๆยังเร็วๆ เดินเร็วๆเดี๋ยวจะไปกินข้าวก็ไป เนี่ยพี่น้อง เลี้ยงเองมากับมือ เลี้ยงตั้งแต่ไข่ออก ออกจากไข่ นะ รอคือหยัง รอบอพี่น้องไก่ ลูกชายข่อยมันรอคักได้นี่ ยังรอได้นี่ เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองได้นี่ มีเมียประมาณยี่สิบตัว <laughs> คุมหมด ใช่ไหม เอาบอกเด้อ บอกกับเพิ่นเด้อ เอ้ยบางทีละแข้งขา สวดทรงองค์เอว บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ลูกชายข่อยนี่บ่ธรรมดาพุ่นน่าเพิ่นแสดงเพิ่นแสดง โพูนแสดงให้เบิ่งพร้อม เบิ่ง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  นี่มันมีคนจอบเบิ่งอยู่นี่ <laughs> ฮะ มันเข้ามาเฮ็ดหยังล่ะแม่ บักหลิวมันเข้ามาเฮ็ดหยังพี่ไหมถาม อะพี่ไหม พี่ไหมก็จ้องดูไอ้หลิวเอาอาจจะขึ้นไปทำไมอ่ะ คน จะขึ้นมาโชว์ มาโชว์พี่ไหม อืมแต่เป็นมึงคัก ไปไปไป หิวข้าวได้นี่ ก็สิย่างข้าวเฮือนนี่ จะเข้ามากินข้าว หลิวหิวข้าวครับ อาหลิวหิวข้าว ขอข้าวกินแน่ครับแม่ ขอข้าวกินแน่ครับ หิวยามใดก็ย่างข้าวครัวยามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อืม นี่หม้องกินข้าวเพิ่น กินข้าวก็กินอยู่ใกล้ๆกระสอบข้าวนี่ล่ะ อืม กินข้าวเปลือก อืม เนี่ยหิวก็เข้ามาเลย หิวยามใดก็เข้ามาเลย มากินข้าวนำแม่ คันบ่เอาอันให้กินง่ายก็เขาออกไปนำได เข้ามาแล้วแม่บ่นำก้นมาก็เข้าไปนำแม่ นำมามาเอาข้าวให้กินแหน่ มาจกข้าวให้กินแหน่นี่กระสอบข้าวอยู่นี่ แต่ก็บ่หากินดอก ไปนำหาแม่ว่ามาจกข้าวให้แหน่ ไหน ว่าเขาบ่รู้จักความเขาก็รู้อยู่เด้อพี่น้อง เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนั่นล่ะ เราเลี้ยงเราสิสื่อสารเขาได้ เราสิเว้ากับเขาได้ เขาก็สิฟังเรา เราก็สิเข้าใจเขานะ คือมันเป็นความรู้สึกต่อกัน แนมหน้าแนมตากันก็รู้แล้วนะว่าเขาต้องการอิหยังจั่งซี้นะ คนอื่นเป็นคือข้อยบ่น้อ แต่ข้อยเลี้ยงของข้อยนี่ข้อยบ่เคยได้ฆ่าได้แกล้งเด้อ เนี่ย เลี้ยงไว้ท่าคุยนำ เลี้ยงไว้ท่าเบิ่ง บ่ได้ว่าเลี้ยงไว้เฮ็ดแนวอื่นดอก เลี้ยงไว้เป็นหมู่ พอได้คุยได้เว้ายามเหงา นี่ สัตว์ทุกชนิดเขาก็จะมีชีวิตจิตใจเนาะ สิรู้จักความ เขาเกิดมาเป็น อั่น สัตว์ซื่อซื่อแต่เขารู้จักคือคนนั่นล่ะ เพียงแต่เขาเว้าบ่ได้เท่านั้นล่ะ เลี้ยงไปติพี่น้องเนาะ เลี้ยงอันใดก็รักอันนั้นล่ะ กินซะลูกกินซะ นี่ล่ะจ้ะชีวิตบักหลิว บักหลิวคนเลี้ยง ไก่ซุโตก็เราเลี้ยงนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ผูกพันกันนะ อันนี้เลี้ยงขี่หัวขี่คอหิ้วไป คันยามน้อยน้อยร้องแม่ก็เอาใส่ถุงผ้าไปนำ ใส่ถุงกางเกงอะนะ ยัดใส่ถุงกางเกงแล้วก็ร้องเจี๊ยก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 ไปติหมู่ก็ถามติ แม่นอิหยังคือร้องอยู่ในถุงเขาว่า ที่แท้เจ้าของหอบไก่ไปนำ รักคือลูกพี่น้องเอ้ย เท่านี้ล่ะจ้า ขอบคุณนะที่ที่มารับชมเด้อจ้า ขอบคุณครับ